โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากหูต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
สวัสดีเจ้าพบกับรายการของเด็ด สิบเอ็ด ย่านน้ำแหมครั้งหนึ่งแล้วนะเจ้า วันนี้อ้อมพาคุณผู้ชม มาแอ่วเป็นเพราะว่าเป็นอาณาจักรนะเจ้าของธุรกิจและวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะเจ้า ที่นี่เนี่ยมันมีตึงร้านอาหาร มีตึงห้างสรรพสินค้านะเจ้า มีตึงโรงแรม มีห้างร้านบริษัทต่างๆ มีโรงเรียนตอย แล้วก็มีคอนโดตอย โอ้โห มีทุกอย่างรวมในนี้หมดเลย ที่นี่ก็คือเชียงใหม่ Business Park นั่นเองนะเจ้า แต่ที่แน่นอนกว่านั้นเนี่ย ในนี้เนี่ยนะเจ้าในโครงการนี้เนี่ยเปิ้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยต้องมาที่นี่ทุกคนเลยนะเจ้านั่นก็คือคุ้มพญารีสอร์ทแอนด์สปาเรือนไทยพระพลาและคุ้มขันโตกนั่นเองนะเจ้า ทั้งหมดนี้ที่อ้อมกล่าวมาเนี่ยที่น่าภูมิใจก็คือเจ้าของเปิ้นเป็นคนเมืองบ้านเฮานี่เองนะเจ้า เดี๋ยวอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปอู้จากับเจ้าของโครงการแห่งนี้กันเจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
จากที่ได้ชมภาพคร่าวๆไปแล้วตะกี้นะเจ้าในส่วนของเชียงใหม่ Business Park เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ทางธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะเจ้า วันนี้อ้อมอยู่กับนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า และนอกจากนี้เนี่ยท่านยังเป็นสมาชิกวุฒิสภานะเจ้า เป็นกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐเกาหลีประจำจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าและท่านยังเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสุเทพ Property จำกัดเตยนะเจ้า นั่นก็คือคุณวัชระตันตรานนท์นั่นเองนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับครับยินดีที่ได้มีโอกาสรู้จักคุณอ้อมวันนี้นะครับ
เจ้า
ผมขอขอบคุณคุณอ้อมที่ได้มาให้โอกาสผมมานั่งอู้ในวันนี้นะครับผมก็อยากเล่าให้ฟังว่าโครงการ
เจ้า
Business Park มีเนื้อที่ทั้งหมดถึงสามร้อยไร่ก่อนนะครับเราเราซื้อที่ดินนี้มาเมื่อปีสามสิบแปดนะครับแล้วก็มีการพัฒนาตลอดเวลาแล้วก็แบ่งเป็นล็อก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 ขายล็อกหนึ่งมีเนื้อที่ตั้งแต่ร้อยกว่าวาขึ้นไปตอนนี้เราขายประมาณ
เจ้า เจ้า
ห้าหมื่นห้าพัน นะครับวาหนึ่งห้าหมื่นห้าพัน
เจ้า
นะครับเพราะจากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแล้วผมเองในฐานะที่ว่าผมเป็นคนเชียงใหม่ผมเกิดเชียงใหม่ผมเป็นละอ่อนตั้งแต่เชียงใหม่เลยนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมอยากจะสร้างอะไรอย่างต่างๆที่มันเป็นของเมืองเชียงใหม่
เจ้า
ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่เชิดหน้าชูตาเขาคือการกินขันโตกนะครับก็เลยสร้างคุ้มขันโตกขึ้นมาจริงๆสมัยโบราณในการกินขันโตกเนี่ยเป็นการต้อนรับ
เจ้า เจ้า
แขกบ้านแขกเมืองต้อนรับของในราชวังซะด้วยซ้ำในขันโตกเนี่ยมันมีอาหารหลากหลายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารพื้นเมืองทั้งหมดเลยนะครับสมัยก่อนนี่แกงฮังเลนี่ใครกินแกงฮังเลนี่ถือว่าโอ้โหดีที่สุดแล้วในวันนั้นนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังรักษาวัฒนธรรมของความเป็นล้านนาไทย
เจ้า เจ้า เจ้า
คือการแสดงทุกอย่างเป็นล้านนาแต้ๆนะครับ
เจ้า
เขาก็มีความคิดทางผมก็มีความคิดว่าผมจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
เจ้า
ตอนสร้างใหม่ๆมีคนหาว่าผมเป็นคนผีบ้าไอ้ลงทุนอย่างปะล่ำมาเหลือ
<laughs> อืม เพราะว่าท่านสร้างใหญ่ขนาดเลยใช่ไหมเจ้า
เพราะสร้างใหญ่เพราะลงทุนนักนะครับแล้วก็สองอันที่สร้างไปก็เป็นไม้สักทั้งหมดพอดีมันไฟไหม้ไปนะครับ
เจ้า เจ้า
แต่หากไปสร้างขึ้นมาใหม่ตัวนี้อันใหม่งามกว่าเก่านะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะมันน่าจะเป็นสิ่งคู่กับเมืองเชียงใหม่
อืม เจ้า
เพราะวันนี้นะฮะที่เราไปกินขันโตกอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ได้ไปกินข้าวอย่างเดียวนะครับ
เจ้า
เราไม่ได้ขันวัฒนธรรมของเชียงใหม่ห้าหกอย่างก่อนนะครับ
อืม
อันที่หนึ่ง วัฒนธรรมอาหารคือแบบล้านนาไทยนะเมืองนอก
เจ้าแน่นอนละเป็นขันโตกนะเจ้า
สองการแสดงก็แสดงแบบพื้นเมืองเฮา
เจ้า แบบล้านนานะเจ้า
นะครับ สามเสื้อผ้าที่แต่ง
อ๋อ
ก็แต่งแบบล้านนาไทยหมดนะ
ก็คือพนักงานหรืออย่างนี้จะใส่ชุดเมืองหมดเลยนะเจ้าอ๋อ
จะใส่ชุดล้านนาหมดกับหมดหมดเลยนะครับสี่ภาษากำอู้
เจ้า
ก็อู้แบบกำเมืองหมด
อู้เมืองหมดเลยอือหือเจ้า
อ่าอู้กำเมืองหมดเลยนะฮะ อันที่ห้าคือวัฒนธรรมศิลปะของล้านนาไทยเฮาคือจั่วหลังคาหลังคาบ้านอะไรอย่างต่างนี่คือเป็นของวัฒนธรรมทั้งหลายทั้งหมดเลยนะครับ
เจ้า อืม เจ้า ทราบข่าวมาว่าในส่วนของคุ้มขันโตกเนี่ยได้รับรางวัลตัวมั้ยกับเจ้า
ครับ อ่าใช่ครับในปีที่แล้วองค์การท่องเที่ยวทททแห่งประเทศไทยเพิ่งมีการประกวดร้านอาหารเชิงวัฒนธรรม
เจ้า
นะครับคุ้มขันโตเขาได้ร้านอาหารเชิงรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ
โอ้โห
เจ้าในภาคเหนือนี้ได้คนเดียวนะครับมีคุ้มขันโตกได้อันเดียวนะครับ
โอ้โห ทั้งภาคเหนือได้ตีเดียวเท่านั้นอือหือ
ทั้งภาคเหนือได้ที่เดียวนะครับ
สุดยอดเลยนะเจ้า
นะครับมีที่เดียวและในในในเวลาเดียวคุ้มขันโตกเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ขายก็
รางวัลนี้
คุ้มขันโตกเมื่อคืนนะครับเมื่อวานเขาก็มีห้องอาหารพระพลา
เจ้า อ๋อ
นะครับห้องอาหารพระพลาเนี่ยชื่อพระพลาจริงแต่ว่าอาหารเนี่ยจะเน้นหนักอาหารเมืองเป็นหลัก
อืม
ผมกล้าท้าเลยนะครับว่าลองมากินอาหารเมืองของที่พระพลาเลยนะครับว่าอายใครเลยครับ
เจ้า เจ้า
แกงโฮกแกงอ่อมลาบนี่เราเคยได้เคยแชมป์ชนะเลิศมาหลายปีนะครับแล้วเปิดประกวดน้ำพริกหนุ่มคั่วแคเห็ดทอบ
<laughs> โอ้โห เจ้า โอ้โห
แกงหัวปีอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้โห เมืองแต๊ะเจ้า
รับรองเลยครับแทมาปอเฮากับมีนักร้องคนเมืองที่อยู่กับเมืองเฮามาจากคือคุณฉลาดกมลรัตน์นะฮะกับป้าแจ๊ดนะที่คุณฉลาดกมลรัตน์นี่เป็นนักร้องแผ่นเสียงทองคำนะครับเพลงเปิ้ลเนี่ยความหลังที่ป่าสางนะ
อ๋อ เจ้าโอ้ เจ้า อ๋อ อ้อมเคยได้ยินชื่อเพลงอะ
เพลงนี้แหละครับในตอนเย็นๆเนี่ยจะมีคุณฉลาดทั้งกลางวันและเย็นเลยนะครับคุณฉลาดกับป้าแจ๊ดเพลงสุนทรภรณ์นี่ฮ้องได้เกือบคู่เพลงเลยนะครับ
อืม โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใครอยากฟังเพลงบะเก่าบะเก่าเชิญมาได้ที่พระพานะครับเปิดถึงทุกวันเลยนะครับมีวันหยุดตั้งแต่หกโมงก็เปิดแล้วครับถึงเที่ยงคืน
นะเจ้า เจ้ามี เจ้า เจ้า
อ๋อคุ้มพญารีสอร์ทเนี่ยเป็นสไตล์แบบ
เจ้า
Boutique Hotel นะฮะคือเป็นสไตล์ของความเป็นล้านนาไทยเราแท้เป็นหลักเลย
อืม เจ้า
นะครับแล้วก็มีทั้งหมดประมาณแปด แปดสิบเจ็ดห้องนะครับ
อ๋อ
บางห้องนี่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยออกจากห้องมาก็ลงสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ
อื้อฮือเจ้า
บางห้องก็มีเป็นวิลล่าเป็นหลัง มีอ่างจากุซซี่
อืม
มีห้องสปา มีห้องนวด มีห้องอบไอน้ำแยกต่างหากไปเลยนะครับ
โอ้โฮ ก็คืออยู่ในหลังนั้นไปเลยมีทุกอย่างอยู่ในหั้นเลยเจ้าโอ้โฮ
ในหลังนั้นเลยนะครับอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ แล้วก็บางอันบางห้องนี่ก็เป็นหลังหนึ่งมีสามห้องนอนนะครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอ่า
เจ้า โอ้โฮ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวต้วย
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเลยครับ มีครัวต่างหาก ซึ่งคนที่มาพักเนี่ยอยากจะแปลงอาหารกินก็ทำอาหารต่างหากได้ต่างหากอีก
อ๋อก็คือใช้กินคนเดียวได้ตัวเจ้าปกติเวลาเราไปพักที่อื่นเนี่ยนะเจ้าเปิ้นจะบ่มีฮื้อเนาะ
ได้ตัวครับ ได้ครับ อ่าอันนี้เราจะฮื้อเลยครับ อันนี้เราฮ้องว่าพญาวิลล่านะครับ
กันตัวอะนะเจ้า
อันนี้จะมีสามห้องนอน
อืม
แล้วก็ห้องวิลล่า
เจ้า
วิลล่าเขาก็เหมือนกัน มีห้องเอ่อสปา ห้องอบไอน้ำ
เจ้า
แล้วก็มีส่วนส่วนตัว แล้วก็มีห้องอบสมุนไพรพื้นเมือง
อืม นะเจ้า
อันนี้เป็นห้องวิลล่า และที่เหลือก็เป็นห้องสปา
อืม
ที่ห้องว่าห้องเดรุก นอกเหนือจากนี้ห้องยังมีสปานะครับ ห้องนวดห้องที่แต่งแบบเมืองหมดเลยนะครับ
อือฮึ
แบบเมืองจริง แต่อุปกรณ์บางอันนี่เป็นไฮเทคนะครับ เป็นแบบฝรั่ง
เจ้า
นอกนั้นจากนั้นแล้วเราก็จะมี coffee shop นะครับ แล้วก็มีห้องประชุม
เจ้า
ห้องประชุมนี่จุได้ประมาณร้อยคนนะครับ
อืม เจ้า
ก็แต่งแบบเมืองเมืองเขาเนี่ยครับ จากที่ผมเนี่ยมาคุ้มพญาผมเนี่ยมาไนท์บาซ่าเนี่ยสิบนาทีมาถึงเลย
เจ้า เจ้า ถึงแล้ว โอ้ บ่ถึงด้วยซ้ำ
อ่า มาถึงสิบนาทีเลยครับ
ถึงแล้วนะเจ้า
เออถึงแล้วแล้วก็ไปสนามบินก็แค่สิบนาทีแค่นั้นเองและสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
โอ้
แม้แต่คุ้มขันโตกเอง คุ้มพญาเองต่างๆหมดเนี่ย ผมถือว่าบ่ใช่ของผมนะครับ ผมถือว่าเป็นของคนเชียงใหม่นะครับ มันเป็นทรัพย์มรดกของคนเชียงใหม่ในอนาคต
อืม เจ้า
แถมน้อยผมอยู่อยู่ มันก็ยังอยู่กู้กับเชียงใหม่หมด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถือว่านี่เป็นของคนเชียงใหม่
เจ้า เจ้า
ครับ
รอบนี้เนี่ยจะขออนุญาตท่านนะเจ้า อ้อมจะไปจิมกับข้าว
ได้เลยครับ
นะเจ้า ไปลองใช้บริการสปาดู
อ่าได้เลยครับ
ลองไปใช้บริการห้องพักดูนะเจ้าเพื่อที่ช่วงเมื่อคืนเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้าไปดูในส่วนของคุ้มขันโตกตัวนะเจ้าฟังจะอี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยากหันภาพและอยากจะลองจิมแต่กันละนะเจ้า
ได้เลยครับครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปจิมกับข้าวลำๆนะเจ้าไปพอคุ้มขันโตก
ครับ ได้ครับ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ได้รับรางวัลแห่งเดียวในภาคเหนือของเรานะเจ้า วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวัชระตันตรานนท์มากๆเลยนะเจ้าที่ให้โอกาสรายการของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำมาอู้จากับท่านในวันนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผม ครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
กิจกรรมพิเศษ ตะลุยชมของเด็ดกับอ้อมและรายการของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ตะลุยชมของเด็ดจังหวัดลำปาง ไปสัมผัสเมืองเขลางนครในมุมมองที่แปลกใหม่ รับประกันความมันและฮาตลอดการเดินทาง สนใจสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สาม สาม สี่ สี่ รับจำนวนจำกัดนะเจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
จุดแรกที่อ้อมจะพาคุณผู้ชมมาพอกันในวันนี้นะเจ้ามาแอลมาจิมโต้ยก็คือเรือนพระพลานะเจ้าเป็นส่วนของร้านอาหารที่ทราบข่าวมาว่าช่วงกลางวันเนี่ยเปิ้ลมีอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติโตยนะเจ้าแต่กี้คุณวัชระเพิ่นบอกไว้แล้วว่ามาที่นี่เนี่ยเพิ่นจะให้ผู้จัดการมารอต้อนรับเฮานะเจ้าก็คือคุณสมเกียรติงามพาณิชย์แน่อ้อมก็ยังไม่เคยเจอเปิ้ลเลยแต่ว่านัดเปิ้ลไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยกันแล้วกันนะเจ้า
สวัสดีครับคุณอ้อมศักดิ์ครับ
เจ้า แม่นะเจ้าคุณสมเกียรติแล้วนะเจ้า
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้เราเจอ จี เอ็ม ของที่นี่แล้วนะเจ้าคุณสมเกียรติงามพาณิชย์นะเจ้า ก็พอดีคุณวัชระบอกมาว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยต้องมาแวะชิมอาหารที่นี่ก่อน
ครับ ครับผมที่นี่เราเป็นเรือนไทยพระพานะครับจะมีอาหาร กลางวัน
เจ้า
นานาชาติหลากหลายเมนูให้ชิม
อืมเพราะว่า
งั้นผมจะขออนุญาตพาชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับเชิญเลยครับ
ได้เลยเจ้า
ครับ
เรือนไทยพลับพลา เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติในช่วงกลางวัน มีเมนูต่างๆให้เลือกมากมาย บ่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่ง อาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งอาหารพื้นเมืองบ้านเฮาก็มีเจ้า
จะมีข้าวซอย
ซอยไก
ครั่บอันนี้ข้าวซอยเนื้อนะครับ
นะ เดินมาตรงนี้นี่กลิ่นหอมขนาดเลยเจ้า
นะ ขนม
เส้นน้ำเงี้ยว
เออแล้วก็จะมีน้ำยา
ต่อไปหันหลังมา
เราก็ดูอันนี้ก็จะเป็นของทานเล่นซึ่งสุภาพสตรีชอบมาก
แม่นแล้ว
ตำส้ม ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิ อาหารญี่ปุ่น นะครับก็จะมีซูชิหน้าต่างๆนะครับมีทั้งปูอัดมีทั้งหน้าไข่
อืม แต่ละชิ้น
ไข่ปลาไข่กุ้งนะครับ
แน่ อาหารญี่ปุ่นไปแล้วตอนนี้เป็นอาหารไหนเจ้า
อันนี้ลาบเมืองนะครับลาบเมืองคั่วซึ่งอันนี้เป็น ผลงานชิ้นเอกของแม่ครัวเราเลยนะครับเพราะว่าเคยได้รับรางวัลที่ชนะเลิศในการแข่งขัน ลาบนะครับ
โดยอาหารพื้นเมืองบ้านเฮานั้น ทางเรือนไทยพลับพลา เปิ้นได้คงรสชาติแบบคนเมืองอย่างแท้จริงไว้ และในโซนภายนอกอาคารก็มีผัดไทย มีก๋วยเตี๋ยว และมีขนมครก ฮือแขกได้ลิ้มรสเช่นกันเจ้า ตอนนี้ได้เวลาที่อ้อมจะไปลิ้มลองอาหารที่คุณวัชระแนะนำให้จิมแล้วเจ้า
ก็ตักอาหารมาเสร็จ มาถึงโต๊ะแล้วตกใจแล้วเนาะ <laughs> พอเจออาหารอย่างอื่นแฮม อันนี้คือคืออย่างเจ้า
ครับกำลังจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นอาหารของพระพลาอีกเหมือนกัน นอกนอกจากอาหารกลางวันเป็น
เจ้า เจ้า
International Buffet แล้วเนี่ย
เจ้า
เราก็จะเป็นอาหารตอนค่ำซึ่งเป็นอาหารตามสั่งทั่วไป
อ๋อ เจ้า
นะครับซึ่งเราก็มีเมนูหลากหลายมากมาย วันนี้เอามา
อืม
sample นิดหน่อยเออสักสี่ห้าอย่าง
อันนี้คือเริ่มเมนูนี้ดีกว่า นี่คืออย่างเจ้า
อันนี้ก็ออเดอร์เมืองนะฮะซึ่ง
อืม
แขกเราจะนิยมมาก
ขออนุญาต
นะครับก็จะมีหลากหีลายนะครับ
จะม เป็นออเดอร์เมืองอ่าแล้วเมนูต่อมานี่ลูกมะพร้าวนี่คืออย่างเจ้า
ครับเป็นออเดอร์เมืองไปทานเล่น ในนี้ก็เป็นเมนูที่ลูกค้านิยมมากก็เป็นต้มยำกุ้งในลูกมะพร้าวอ่อนครับ
ในในตัวต้มยำเนี่ยก็มีมะพร้าวอ่อนอยู่ตรงไหนด้วย
ใช่แล้วก็ยังอยู่ในลูกมะพร้าวอีก
แล้วก็ใส่มาในแพ็กเกจแบบนี้ โอ้โห
อ่า
เจ้า มาถึงตรงนี้มีมีปลาตั้งอยู่สวยงามมาก
ส่วน สวยงามมากตรงนี้จะ
ดูล่องปากกล้าขีนางงาม
จะดูดีๆมันเป็นสองด้านนะครับเรียกว่าปลาทับทิมสองใจ
เจ้า
นะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นทอดกระเทียม
เจ้าแล้วใจนี้
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปลาทับทิมราดพริก
อันนี้ก่อนดีกว่า
นะฮะ
อันนี้คืออย่างเจ้า
อันนี้แกงอ่อมเครื่องในครับเป็นเมนูที่ยอดฮิตของเราเหมือนกันสุดท้ายก็เป็นคั่วแคเห็ดถอบ
นี่แหละ อ้อมสนใจเมนูนี้แหละ <laughs> คุณผู้ช่ม
อา
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะเจ้า
ตอนรอบเช้านี่เราเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
เจ้า
อ่าแล้วเราก็เบรกหลังจากนั้นก็จะเปิดหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
อ๋อ ก็คือมาได้สองมื้อเลย แต่ตอนนี้อ้อมขออนุญาตจิ้มกับข้าวก่อนกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราไปสบายตัวกันกับสปาของที่นี่เจ้า
ถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะลองมาแวะลิ้มชิมรสบุฟเฟ่นานาชาติของเรือนไทยพระพลา ก็สามารถมาได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสอง และในช่วงเย็นจะเปิดแหมกำนึ่งก็คือ หกโมงถึงสี่ทุ่มนะเจ้า หรือผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ถึงสาม เจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
กิจกรรมพิเศษ ตะลุยชมของเด็ดกับอ้อมและรายการของเด็ด สิบเอ็ด ย่านน้ำ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ตะลุยชมของเด็ดจังหวัดลำปาง ไปสัมผัสเมืองเขลางนครในมุมมองที่แปลกใหม่ รับประกันความมันและฮาตลอดการเดินทาง สนใจสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สาม สาม สี่ สี่ รับจำนวนจำกัดนะเจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
ครับก็จากที่เราไปห้องอาหารพระพาเสร็จแล้ว
เจ้า
เราก็มาที่นี่ตรงนี้เรียกว่าคุ้มพญารีสอร์ทแอนด์สปานะครับเป็นโรงแรมของคุณวัชระเช่นเดียวกัน
เจ้า อืม เจ้า
และที่อยู่ตรงนี้
เจ้า
นะครับก็คือผู้บริหารของที่นี่คุณขนุน
เจ้า สวัสดีเจ้า
นะครับเดี๋ยวก็ต้องฝากคุณอ้อมกับคุณขนุนไว้ที่นี่นะครับในการที่จะพาชมส่วนผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่เรือนไทยพระพา
เจ้าเจ้า เจ้า ได้เจ้า
และอย่าลืมนะครับเย็นนี้เรามีนัดกัน
โอเคได้เจ้า
หนึ่งทุ่มที่คุ้มขันโต
ได้เจ้าขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โรงแรมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วเจ้า
ตอนนี้เราเปิดได้ประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้วครับ เราเริ่มเปิดตั้งแต่เดือนเมษาปี
เจ้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ โรงแรมเป็นคอนเซปต์คือ boutique collection นะครับ ก็คือเป็นสไตล์สบายๆบูติกแต่ว่าเราเน้นความผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็ความเป็นล้านนานะครับ
เจ้า ฟังจากอีแล้วอยากจะเดินเข้าไปชมแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราเข้าไปลุยดูกันต่อในโรงแรมเลยแล้วกันเจ้า
โรงแรมคุ้มพญา มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่ มีห้องพักถึง แปดสิบห้า ห้อง และพื้นที่ทั้งหมดนั้นจะล้อมรอบไปด้วยพันไม้พื้นเมืองกว่า สองร้อย นานาพันธุ์ และในส่วนที่อ้อมยืนอยู่นี้ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่บ่มีโรงแรมที่ไหนเหมือน ก็คือโรงแรมแห่งนี้มีสระว่ายน้ำแบบลากูน ซึ่งมีความยาวถึง เก้าสิบเก้า เมตรเลยทีเดียวเจ้า
เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของโรงแรมเรานะครับ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำสไตล์ลากูนครับ ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนู้นทั้งหมด
โอ้โห
เก้าสิบเก้า เมตรครับ
โอ้โห นี่แค่ประตูก็งามนะเจ้า
แต่ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของโรงแรม ก็คือห้องพักที่ติดสระน้ำ เรียกว่าล้านนาเดลักซ์พูลแอคเซส แขกที่มาพักที่ห้องนี้ สามารถเปิดระเบียงจากภายในห้อง แล้วลงเล่นน้ำจากระเบียงได้เลยทันทีเจ้า
โอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องแบบวิลล่าส่วนตัวนะเจ้า
ใช่ครับเป็นวิลล่าส่วนตัวเลย
เด็ดกว่าห้องนี้แน่นอน ไปกันเลยเจ้า
นอกจากนี้ โรงแรมยังมีห้อง Royal ล้านนาพูลวิลล่า ซึ่งเป็นห้องพักที่มีวิลล่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันถึง สาม หลัง เหมาะสำหรับแขกที่มากันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ความพิเศษของห้องพักจะมีห้องสปาส่วนตัว สระว่ายน้ำส่วนตัว ห้องนั่งเล่นส่วนตัว รวมไปถึงห้องครัวที่พร้อมจะทำอาหารกินเองภายในครอบครัวได้เลยเช่นเดียวกันเจ้า
ตอนนี้อ้อมอยู่ในส่วนของสปาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะลองไปนวดดู อื้อหือ แค่อู้ถึงก็สบายแล้วนะเจ้า เดี๋ยวอ้อมขออนุญาตพี่ถิงไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวไปปะกันตอนนวดนะเจ้า
และสำหรับจุดสุดท้ายคือการให้บริการนวดแผนโบราณและสปา และจุดเด่นของสปาที่คุ้มพญาอยู่ที่เครื่องนวดวิชชี่ชาวเวอร์ หรือที่ฮ้องกันแถมอย่างเนื่องว่าวารีบำบัดนั่นเองเจ้า สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะจองห้องพักในคุ้มพญารีสอร์ทแอนด์สปา ก็สามารถโทรมาจองห้องได้ทางเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะเจ้า
ตอนนี้เราเดินแอลจนทั่วโรงแรมเลยนะเจ้า แล้วก็ไปสปามาแล้วเรียบร้อยโตยนะเจ้า
เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของโรงแรมแล้วก็สปาของเรา
โอ้ยโรงแรมเนี่ยสุดยอดจริงๆส่วนที่อ้อมชอบที่สุดเนี่ยอู้ตามตรงเลยอ้อมชอบห้องพักที่อยู่ติดสระน้ำแม่นแล้วนะเจ้าบรรยากาศดีขนาดเลยนะเจ้าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เวลา
ครับผม อ๋อชอบว่ายน้ำอ๋อ
ที่นัดกับคุณสมเกียรติได้แล้วนะเจ้า
ใช่ครับ
เราจะไปชิมอาหารแบบขันโตกดินเนอร์แบบล้านนานะเจ้าแล้วก็ไปชมโชว์การแสดงแบบล้านนาที่อลังการและก็งดงามที่ ที่ไหนเจ้า
ขันโตกครับคุ้มขันโตก
ที่ขันโตกนะเจ้า แต่ว่าไปคนเดียวกลัวหลงเดี๋ยวจะชวนไอ้ขนุนไปโตยนะเจ้า
เอางั้นนะครับได้ครับเดี๋ยวไปส่งดีกว่านะครับจะได้ไม่หลง
ไปด้วยกันก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเจ้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คุ้มขันโตกนะเจ้า
ได้ครับ
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
กิจกรรมพิเศษ ตะลุยชมของเด็ดกับอ้อมและรายการของเด็ด สิบเอ็ด ย่านน้ำ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ตะลุยชมของเด็ดจังหวัดลำปาง ไปสัมผัสเมืองเขลางนครในมุมมองที่แปลกใหม่ รับประกันความมันและฮาตลอดการเดินทาง สนใจสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สาม สาม สี่ สี่ รับจำนวนจำกัดนะเจ้า
สามรายการฮอตคนดูฮิต ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน วันนี้ที่คนเมืองบ้านเฮาบักควรพลาดชม หนึ่ง รายการสารดีลานนา โดยพิธีกรอารมณ์ดี อาจารย์วีรพงศ์ศรีวิชัย ทุกวันอังคาร สัปดาห์ที่หนึ่งกับสามของเดือน เวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงแลง สอง รายการล้านนามหานคร โดยศิลป์บ้านฝาง ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงแลงเหมือนกัน และสาม รายการของเด็ด สิบเอ็ด ย่านน้ำ โดยน้องอ้อมรัตนัง นักร้องสาวศิลปินล้านนา ทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่สองกับสามของเดือน เวลาสี่โมงแลงถึงสี่โมงครึ่งเนอะครับ
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีรอบสองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีรอบสอง
<laughs> เจ้า
ยินดีต้อนรับสู่คุ้มขันโตกนะครับ
อ้าวโอ้โห วันนี้เป็นบรรยากาศหนึ่งไปเลย
ใช่
โชว์จะเริ่มยังครับนี่
ตอนกลางคืน และตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งจะมีแสงไฟสวยงามนะครับครับในส่วนหน้านี้เราก็จะมีน้องๆ
เจ้า เจ้า
ที่เขาจะมาแกะสลักโชว์ เอ่อโต๊ะนั้นก็จะเป็นการ
ร้อยมาลัย
เอ่อร้อยพวงมาลัยโต๊ะนี้ก็จะไปแกะสลักโต๊ะนี้ก็จะเป็นร้อยพวงมาลัยสวยงามมากครับ
ฝีมือฝีมือนี่สุดๆเลย
ครับ อ่ะได้เวลาละ
เจ้า
เราเชิญข้างในดีกว่าครับเชิญเลยครับเชิญ
ได้เจ้า
ในส่วนของอาหารนั้น คุ้มขันโตกจะมีอาหารที่มาพร้อมกับขันโตก โดยมีทั้งออเดิร์ฟเมือง อาหารหลากหลายอย่าง สมกับความเป็นล้านนาขันโตกอย่างแท้จริงเจ้า
พอมาถึงช่วงกลางคืนแล้วเนี่ยนะเจ้าบรรยากาศที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปแห่งแบบหนึ่งเลยแม่กะเจ้าโอ้โหนี้เราได้เข้ามาอยู่ในส่วนของคุ้มขันโตกแล้วนะเจ้าก็จะมีอาหารแบบเสิร์ฟแบบขันโตกเป็นอาหารพื้นเมืองบ้านเฮานะเจ้าแล้วก็นี่มีโชว์แบบอลังการให้ชมเลยเจ้า
<laughs> ให้ที่ปาก เออ
The old days of wartime, it was used as a way.
มันมีเก้า
เจ้าชุดอลังการขนาดเลยนะเจ้าเสื้อผ้าและอย่างทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบล้านนาทั้งหมดเลย
ใช่
นอกจากมีการโชว์วัฒนธรรมล้านนาแล้วเนี่ยมีโชว์ของภาคอื่นพ่อกับเจ้า
สำหรับของที่คุ้มกันโตกเรามีมีทั้งหมดมีทั่วทั่วประเทศ
อ๋อ คือโชว์ทุกภาค
เดี๋ยว ตอนชุดชุดหลังๆเราจะมีชุดของภาคอีสาน
อ๋อ
แล้วก็มีชุดรำวงของภาคกลาง
อ๋อ ก็คือ
นะครับ
เขาโชว์การแสดงแบบล้านนาเป็นหลัก
เป็นหลักแต่ว่าเราจะมีแถมให้
แต่ว่า อ๋อ ก็คือมีแถมการแสดงแบบอีสานแบบภาค
เออของภาคอีสาน เออแล้วก็ภาคกลางมีเซิร์ฟกระโปรงกับรำวง
อ๋อ โอ้โห ครบเลยนะเจ้าคือมาที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้ซึมซับบรรยากาศแบบล้านนาแล้วเนี่ยยังได้ชมโชว์แบบล้านนาแต่ว่าคนอย่างเช่นชาวต่างชาติที่มาเนี่ยก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบภาคอื่นๆตัวแห่
ครับ ครับ
คุ้มขันโตก ได้บรรจุการแสดงเอาไว้ถึงเก้าชุด เป็นการแสดงแบบปื้นบ้านล้านนาของเฮาเป็นส่วนใหญ่ และยังมีการแสดงแบบภาคอื่น ฮือแขกที่มาแอวได้รับชมกันแถมตย บ่ว่าจะเป็นการแสดงแบบภาคกลาง มีการละเล่นแบบโขน ที่ได้หยิบยกเอาตอนหนุมานจับนางสุวรรณมัจฉามาแสดง
เรียนเจิญกู้ท่านได้ร่วมเก็บภาพแห่งความประทับใจณคุ้มขันโตกในครั้งนี้โดยเจ้า
การแสดงทุกอย่างที่ผ่านมาของคุ้มขันโตก ถือว่าเป็นทั้งความสวยงามและความอลังการแบบสุดๆเลย แต่สิ่งที่คือความประทับใจแก่แขกแก้วผู้มาเยือน คือการได้ร่วมฟ้อนรำด้วยกันเป็นหมู่คณะ สร้างความรู้สึกสนุกสนานและมีความสุขใจเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้อ้อมก็ได้รับประสบการณ์และความสุขมากมายเลยนะเจ้า ก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ต่างบ้าน ได้แวะมาแอวชมการแสดงอันยิ่งใหญ่แบบนี้ ที่คุ้มขันโตกได้รักษาเอาไว้ให้กับเฮาชาวเชียงใหม่และทั่วโลกได้รับชมกันเจ้า
ซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้ยทั้งในส่วนของเรือนไทยพลับพลานะเจ้าแล้วก็คุ้มขันโตกต้องขอขอบพระคุณคุณสมเกียรติมากๆเลยนะเจ้าที่ให้โอกาสอ้อมได้มาแอ่วที่นี่วันหน้าถ้ามีโอกาสของเดสเวียนย่านน้ำจะปิ๊กมาแหมแน่นอนนะเจ้า
ยินดีครับ ยินดีตลอดเวลาครับ
ขอบคุณเจ้าอ่ะต่อไปเขาจะกลับที่พักแล้ว
เดี๋ยวไปส่งคุณอ้อมเข้าที่พัก
เจ้าอ่ะเดี๋ยวอ้อมลาคุณสมเกียรติเลยกันแล้วกันนะ
เมื่อเช้า
ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
โชคดีครับสวัสดีครับ
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
วันนี้นะเจ้านอกจากอ้อมจะได้มาแอลมาชิมมาชมแล้วนะเจ้าคุณสมเกียรติแม่ยังฝากเกมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันโตยนะเจ้า
แล้ววันนี้คุณสมเกียรติก็มีเกมสนุกๆมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ร่วมสนุกกัน ชิงบัตรรับประทานอาหารที่เรือนไทยพลับพลาและคุ้มขันโตกท่านละสองใบ เพียงห้ารางวัลเท่านั้นนะเจ้า เพียงแค่คุณผู้ชมส่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามว่า เรือนไทยพลับพลา คุ้มพญารีสอร์ทแอนด์สปา และคุ้มขันโตก ตั้งอยู่ในโครงการอะหยังในจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าใครรู้คำตอบแล้วสามารถส่งคำตอบได้ทาง เอส เอ็ม เอส นะเจ้า ส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สาม สาม สี่ สี่ ทราบแล้วส่งมาด่วนเลยนะเจ้า ห้าท่านแรกที่ส่งมาจะได้รับรางวัลนี้ไปเจ้า
ท้ายนี้นะเจ้าต้องขอขอบพระคุณรวมไปถึงดร.วัชระตันตรานนท์นะเจ้าซึ่งท่านเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้บริหารใหญ่ทั้งหมดในที่นี่เลยบอกว่าจะเป็นส่วนของเรือนไทยพลับพลานะเจ้าคุ้มขันโตแล้วก็ที่นี่โตย
ที่นี่ด้วยครับ
ที่คุ้มพญาแห่งนี้นะเจ้าก็วันนี้เราได้แอลจนทั่วเลยโอ้โหได้ชิมอาหารได้ชมโชว์ดีๆได้ดูโรงแรมดีๆนะเจ้าได้ทดลองสปาที่โอ้โหพิเศษสุดๆเลยนะเจ้าต้องขอขอบพระคุณพี่ขนุนตอยนะเจ้าที่ให้โอกาสเราได้มาแอลที่นี่วันนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้า วันนี้หมดเวลาของรายการของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำพอแล้วนะเจ้าติดตามได้ใหม่ในเทปหน้าว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปแอวกันที่ไหนนะเจ้า ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรตั้งรูปนี้เลยนะเจ้าส่วนวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้ว ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
ของเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ